ขอต้อนรับสู่ช่องดูดวง chanel ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม หากท่านใดปฏิบัติตาม ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงอวยชัย ให้มั่งคั่ง ร่ำรวย ถูกหวยสามตัวตรงๆ คิดหวังสิ่งใด จงสำเร็จดังปรารถนาทุกประการเทอญ ดวงดีเกรด เอ สามราศี รวยมั่งคั่งเงินทอง สิ้นธันวาคม เฮงเงินล้าน มีโชคลาภลอยเด่น หนึ่ง ชาวราศีกุม ราศีกุม ดวงชะตาโดยภาพรวม ถือว่าเป็นอีกหนึ่งราศีที่เหนื่อยก่อน แล้วจะสบายทีหลัง โดยเฉพาะในช่วงนี้ หลังจากที่เหน็ดเหนื่อยมานาน ชีวิตเริ่มลงตัว และอยู่สุขสบายมากยิ่งขึ้น ทางด้านหน้าที่การงาน การงานเริ่มราบรื่น ไร้ซึ่งอุปสรรคปัญหา ขอให้คุณใจเย็น มีสติให้มากขึ้น ปัญหาต่างๆ จะได้รับการคลี่คลายในเร็ววัน ด้านโชคลาภเงินทอง ปีนี้คุณอาจจะต้องใช้น้ำพักน้ำแรง เพราะดวงชะตาจะมีงานเข้ามามาก ทำให้คุณนั้นมีโอกาสที่จะได้รับเงินมากเช่นเดียวกัน ใครชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ช่วงนี้โอกาสรวยมาถึงแล้ว ให้เลือกซื้อลอตเตอรี่ไว้สักใบ จะถูกโฉลกกับท่าน หากเลือกซื้อกับพ่อค้าแม่ขาย ที่มีลักษณะอ้วนท้วม จะมีโอกาสมั่งคั่งร่ำรวย ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งก็เป็นได้ สอง ชาวราศีกรกฎ ภาพรวมชีวิตเหมือนฟ้าหลังฝน หลังจากผ่านพ้นความลำบากมา ในปีนี้จะมีสิ่งดีๆเข้ามา ทำให้หายเหนื่อยได้เลย โดยเฉพาะในเรื่องของการงาน จะได้รับโอกาสให้ได้เติบโตทางหน้าที่การงาน แถมจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ พลิกอาชีพการงาน มีเกณฑ์ได้โยกย้าย หรือเปลี่ยนสายงานที่มีความท้าทายความสามารถ ด้านโชคลาภเงินทอง ยิ่งขยันยิ่งรวย หากไม่อยู่นิ่ง ยิ่งจะมีอะไรให้ทำ ขอให้ทำให้เต็มที่ คุณจะมีโอกาสได้รับทรัพย์จากหลากหลายช่องทาง ด้านโชคลาภเงินทอง จะมีความรวยเกิดขึ้น การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง มีโอกาสลุ้นรางวัลใหญ่ ให้เลือกซื้อลอตเตอรี่ไว้สักใบ จะถูกโฉลกกับเด็ก หากให้เขาเลือกให้ มีแววจะถูกสลากรางวัลที่หนึ่ง ชีวิตจะพลิกจากร้ายกลายเป็นรวย สาม ชาวราศีพิจิก ภาพรวมชาวราศีพิจิก ดวงชะตามีชีวิตไปในทางที่ดี โดยเฉพาะด้านเงินทองที่เห็นเด่นชัดมาก รวมถึงจะได้เป็นเจ้าของทรัพย์สินที่มาพร้อมกับความมั่งคั่งร่ำรวย บ้าน รถ ที่ดิน มีแววจะเป็นของคุณ การงานมีเกณฑ์ได้รับผิดชอบโปรเจกต์ใหญ่ ที่คุณอาจจะไม่รู้ความรู้ หรือไม่ถนัด ขอให้คุณนั้นเก็บเกี่ยวประสบการณ์ไว้ เพราะอนาคตจะสามารถสร้างรายได้ได้อย่างเป็นกอบเป็นกำ ด้านโชคลาภเงินทอง รายได้ค่อนข้างดีมาก จะมีการเปลี่ยนแปลงทรัพย์สินจากเงินเป็นอสังหาริมทรัพย์ เรียกได้ว่าความมั่งคั่งร่ำรวยมาปรากฏเด่นชัด ใครชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง มีแววรุ้นรางวัลใหญ่ ให้เลือกซื้อลอตเตอรี่ไว้สักใบ ใกล้บริเวณตลาดสด จะถูกโฉลกกับท่าน ชีวิตพลิกผัน กลายเป็นเศรษฐีใหม่ ไม่เชื่อไม่ลบหลู่ รู้เชื่อไม่งมงาย มันใช้ปัญญาตริตรอง อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ และกดแชร์ด้วยนะคะ